พเจ้าขอน้อมบูชา บุญแห่งทาน ศีล ภาวนา ถวายบูชา แด่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ถวายแด่พระมารดาพระบิดา และทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ ขอบุญกุศลนี้จงเป็นพลัง ช่วยเปิดทางสว่างให้กับข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนศิษยานุศิษย์ผู้ศรัทธาทุกๆ ท่าน ขอแผ่บุญกุศลนี้ให้กับเพื่อนมนุษย์ทั่วโลก ที่เกิดสภาวะวิกฤตโรคโควิด-19 ร่วมกัน ขอให้ทุกท่านจงพ้นทุกข์ มีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบุญกุศลนี้จงปัดเป่าวิบากกรรม ที่นำพาให้เกิดวิกฤตโรคระบาดนี้ ให้หมดสิ้นไปในเร็ววันด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ